นะครับอินเดียนะครับยังไม่เอาร่วม กับอาเซบในครั้งนี้ นะครับการค้าระดับโลกที่เกิดขึ้นแน่นอนฮะ อินเดียก็ย่อมจะต้องมีผลกระทบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นจากสงครามทางการค้าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดขึ้นมา สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธสงครามทางการค้าเป็นปัจจัยสำคัญ ทำให้ เอเชียหันมาทำการจับมือกัน ตั้งเป็นอาเซบขึ้นมา ซึ่งเหมือนกับสหภาพยุโรป 22 ประเทศ คราวนี้ก็มีประมาณ10 15 14 15 ประเทศที่เข้าร่วม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็ มาอยู่กันนอกสถานที่วันนี้ก็อาจจะแต่งตัวดีหน่อยนะครับ ทุกทีก็แต่งตัวแบบธรรมดานะวันนี้แต่งตัวดีหน่อยเพราะว่ามาภารกิจ นะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้มาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเริ่มต้นที่ผู้นำอนามัยโลกปฏิเสธเสียงหลง ไม่ได้ส่งอาวุธให้กับผู้นำ <coughs> กบฏในทิเกรในเอธิโอเปีย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานตรงกันนะครับว่าผู้อำนวยการอนามัยโลกหรือดร.ทีโดรสนะครับอัด ฮานอมนะครับล่าสุดปฏิเสธข่าว นะครับ ข้อกล่าวหาของกองทัพเอธิโอเปียโดยยืนยันว่าไม่ได้ส่ง ไม่ได้จัดการช่วยอาวุธให้กับบรรดาแนวร่วมปลดปล่อยประชาชนชาวทิเกรหรือ TPLF นะครับรัฐบาลท้องถิ่น ภูมิภาคทิเกรล่าสุดกองทัพรัฐบาลของ AB อาเมดประกาศนะครับเคลื่อนตัวใกล้ถึง เมืองเอกในภูมิภาคซึ่ง BBC ก็รายงานว่าผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก นะครับออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาผู้นำกองกำลังเอธิโอเปียที่ระบุว่า ผู้ช่วยผู้นำพรรคแนวร่วม ปลดปล่อยประชาชนที่เกร นะครับในการจัดหาอาวุธเพื่อสู้กับกองทัพนะก็เป็นวิธีการต่อสู้ว่าได้รับการสนับสนุนจากองค์กรระดับโลก ซึ่ง WHO เนี่ยคือองค์การอนามัยโลกไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธเลยนะ <laughs> ก็อ้างไปเรื่อย ในขณะที่อินเดียนะครับโบกมืออำลาอาเซียนนะครับ เมื่อตัวเองตกขบวนไม่ขึ้นรถไฟ RCEP เพราะระแวงในจีน นะครับ บรรดาชาติเอเชียกำลังพากันขึ้นขบวน RCEP นะครับซึ่งใกล้เคลื่อนตัวออกไปแล้วขณะที่อินเดียยังยืนเก้ๆกังๆนะครับอยู่ที่สถานี โดยที่ญี่ปุ่นและออสเตรเลียอีก2ชาติหุ้นส่วนในกลุ่ม ควอดของแดนโปรตะ ต่างก็ขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปแล้วนะครับรวมทั้งยังมองเห็นว่ากำลังอยู่ภายในเสบียง โดยมือถือตะเกียบจีนกันอยู่นะครับก็เป็นเรื่องของ องค์กรนี้ก็คือว่าเป็นการค้าระดับโลกที่มีการลงทุนร่วมกันซึ่งข้อตกลง RCEP เนี่ยคือการประกาศว่า โลกนะครับ ย่างเข้าสู่รุ่งอรุณทศวรรษแห่งเอเชีย นะครับซึ่งก็เป็นการรายงานข่าวที่บอกว่าเป็นการลงนามใน RCEP นะครับซึ่งเป็นข้อตกลงทางการค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทำให้เกิดกลุ่มหุ้นส่วนทางการค้า เศรษฐกิจในเอเชียซึ่งมีความทัดเทียมกับสหประชาชาติ นะครับและ กลุ่มหุ้นส่วนการค้าอเมริกาเหนือ ซึ่งข้อตกลงสวนทางเศรษฐกิจ นะครับระดับภูมิภาค นะครับเรียกได้ว่า อาเซบ นะครับ ข้อตกลงทางการค้าอาเซียนที่มีสมาชิก15 ราย ซึ่งถูกเสนอออกมาให้มีการพิจารณาครั้งแรกเกือบ1ทศวรรษก่อน ได้รับการลงนามและประทับตราแล้วณ การประชุมซัมมิตระดับภูมิภาคซึ่งจัดขึ้นเสมือนจริงใช้วิดีโอคอล ในการประชุมเสมือนจริงซึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หลังจากที่สหรัฐอเมริกาใช้หลักนะครับสงครามทางการค้า กับประเทศต่างๆตอนนี้ประเทศต่างๆก็หันมาทำการจับมือกันโดยเฉพาะอาเซียน นะครับก็ชื่อว่า ข้อตกลงใหม่เป็นข้อตกลงแห่งความฝัน นะครับในขณะที่จีนก็คุยว่าข้อตกลงอาเซบเป็นการทำให้ความฝันของเอเชียของสีจิ้นผิง กลายเป็นความจริงขึ้นมานะครับสื่อของทางการจีนประโคมว่าข้อตกลงของอาเซบ นะครับผ่านออกมาได้คือข้อพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของจีน และการเสื่อมทรุดของอเมริกันในภูมิภาคนี้ทว่าชาติอื่นๆที่เข้าลงนามดูจะ ไม่ได้มีความคิดเช่นนั้น นะครับตามข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจนะครับหรืออาเซบ นะครับ เรียกว่าอาเซบเนี่ยข้อตกลงมีการ ทำการค้าที่เอาจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ และชาติสมาชิกของอาเซียน10ประเทศเข้าร่วมกัน เริ่มต้นขึ้นในขณะที่แผนการเริ่มต้นบูรณาการของอาเซียน จะเสร็จสิ้นลงในอีก8ปีต่อมาในฐานะนะครับมหายุทธศาสตร์ซึ่งมีจีนเป็นผู้นำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีสหภาพยุโรป ขึ้นมาตอนนี้อาเซียนจับมือกันนะจากสงครามทางการค้าตอนนี้ทุกฝ่ายหันมาจับมือกัน โควิด -19 ปรากฏว่าตอนนี้ทะลุ 2.5 แสนคนนะครับในสหรัฐอเมริกาองค์การอนามัยโลกเตือนต้องสู้โควิด -19 รอบนี้โดยไร้วัคซีน นะครับยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ทะลุ 250,000 รายขณะที่ นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กสั่งให้โรงเรียนนะครับรัฐบาลทั้งหมด เปลี่ยนไปสอนออนไลน์ หลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งขึ้นต่อเนื่อง ด้านองค์การอนามัยโลกเตือนแม้จะมี ข่าวดีจากการพัฒนาโควิด -19 วัคซีน นะครับโดยเฉพาะใน ไฟเบอร์ซึ่งล่าสุด ยืนยันว่ามีประสิทธิภาพถึง 95% แต่โลกยังต้องเผชิญการฝ่าฟันกับโควิด -19 ในรอบใหม่ โดยไม่มีวัคซีนนะครับเนื่องจากยังนำออกมาใช้อย่างกว้างขวางยังไม่ทัน นะครับโควิด -19 ยังคงหนักนะครับตอนนี้ก็เกือบ60 ล้านเข้าไปแล้วมาอย่างแรงเลยทีเดียว ในขณะที่จดหมายเปิดผนึก ถึง ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเสนอวิธีทำให้อเมริกันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอย่างจริงจัง นะครับการสร้างอเมริกันกลับมาให้สำคัญยิ่งใหญ่กว่าอุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับสูงฮะซึ่งเป็น สมัยแห่งการ บริหารของโจไบเดนสามารถกระทำเพื่อทำให้สหรัฐอเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง นะครับก็เป็นจดหมายที่มีการเขียนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะส่งถึงโจไบเดนเป็นแนวทางนะครับซึ่งเป็นกองบรรณาธิการของสำนักข่าวต่างประเทศ นะครับในขณะที่สีจิ้นผิงนะครับมีการพบกับทรัมป์นะครับ ในงานประชุมเอเปก นะครับออนไลน์ แล้วก็ญี่ปุ่นก็เล็งขยายข้อตกลง CPTPP นะครับ หวังลอนดอนกับปักกิ่งก็จะทำการเข้าร่วมกัน นะครับ รอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งมีกำหนดเข้าพบกับผู้นำโดนัลด์ทรัมป์ผ่านการประชุมเอเปกนะครับออนไลน์ นะครับซึ่งจะจัดขึ้น แล้วก็มีการหารือกันนะครับเรื่องของโควิด -19 แล้วก็การ ฟื้นตัวของเศรษฐกิจ นะครับและจีนเข้าร่วมส่วนชาติที่ยากจนแอฟริกาใต้นะได้รับอานิสงส์การช่วยเหลือบรรเทาหนี้มูลค่า 2.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจากจีน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะต้องออกจากตำแหน่งเขาก็กำหนดจะพบกับสีจิ้นผิง ผ่านทางประชุมออนไลน์นะครับเกี่ยวกับข้อตกลงทางเศรษฐกิจของอาเซียนแปซิฟิกหรือเอเปก นะครับ ซึ่งท่ามกลางม่านหมอกแห่งความแตกแยก ทางการค้ายังคงปกคลุมทั้งนี้ ทั้งคู่จะพบกับอีก 21 ชาติในการหารือนะครับซึ่งมีมาเลเซีย เป็นเจ้าภาพนะครับ ห่างไปแค่ 2 สัปดาห์หลังจากทรัมป์แพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งก็เป็นการจะพบเจอกันนะครับหลังจากทรัมป์มาเล่นงานจีนอย่างหนักเลย ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับให้คำมั่น ครับเอเปกจะเดินหน้าเปิดตลาด นะครับเตือนลัทธิกีดกันทางการค้าเป็นภัยต่อเศรษฐกิจของโลกนะครับขณะที่นายกของออสซี่กล้าวไม่ยอมก้มหัวให้กับปักกิ่ง สีจิ้นผิงนะครับได้ให้สัญญาณ นะครับสัญญาว่าจะเดินหน้าเปิด ตลาดรับธุรกิจต่างชาติปฏิเสธความเป็นไปได้นะครับที่เศรษฐกิจของจีนจะ แยกขาดออกมาต่างหาก นะครับพร้อม ร่วมกลุ่มแค่วงเล็กๆพร้อมกันนี้ยังแขวะทรัมป์ว่าลัทธิกีดกันทางการค้าเป็นภัยต่อเศรษฐกิจของโลก อย่างไรก็ดีวันเดียวกันนั้นนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียก็ออกมาประกาศกร้าวไม่ยอมก้มหัวให้ปักกิ่งหลังจากที่จีนแจกเอกสารนะครับให้แดนจิงโจ้ร้องเรียนว่าแคนเบราแทรกแซงกิจการภายใน อีกทั้งสมคบกับอเมริกันนั้นต่อต้านจีนนะซึ่งก็เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะเหตุการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในอาเซียน โดยภาพรวม นะครับอินเดียนะครับยังไม่เอาร่วม กับอาเซียนในครั้งนี้ นะครับการค้าระดับโลกที่เกิดขึ้นแน่นอนฮะ อินเดียก็ย่อมจะต้องมีผลกระทบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นจากสงครามทางการค้าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดขึ้นมา สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธสงครามทางการค้าเป็นปัจจัยสำคัญ ทำให้เอเชียหันมาทำการจับมือกัน ตั้งเป็นอาเซบขึ้นมา ซึ่งเหมือนกับสหภาพยุโรป 22 ประเทศ คราวนี้ก็มีประมาณ10 15 14 15 ประเทศที่เข้าร่วม นะครับอย่างไรก็ตามความที่จีนยังไม่มั่นใจนะครับ ขออภัยอินเดียยังไม่มั่นใจจีนทำให้อินเดียนั้นก็ยังไม่เข้าร่วมเพราะความขัดแย้งตามพรมแดน นะครับที่มีความขัดแย้งกันยาวนานมีการปะทะกันทำให้เป็นปัญหาระหว่างสองชาตินี้ อย่างไรก็ตามในภาพรวมนะครับสภาวะเศรษฐกิจย่อม จะดีขึ้นนะย่อมจะดีขึ้น การจะดีขึ้นทางเศรษฐกิจนั้น เกิดจาก ความร่วมมือกันซึ่งการร่วมมือของอาเซียนครั้งนี้เป็นการลงทุนทางการค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใหญ่กว่าสหภาพยุโรป เพราะโดยส่วนใหญ่อาเซียนเนี่ยก็เป็นแหล่งผลิตอาหารให้กับโลกนะครับเรียกว่าเป็นครัวของโลกก็ได้ นะครับนั่นหมายความว่าในปลายยกหลังจากช่วงโควิด -19 หรือโควิด -19 กลับมาอาเซียนจะกลับมาผนึกรวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็แน่นแฟ้นกว่าเดิมแข็งแกร่งกว่าเดิมซึ่งมียุโรปข้ามมาร่วมด้วยอีกทางหนึ่ง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
มาเถิดเราร่วมแรงกายใจ ปกป้องไทยกันเถิดลูกหลาน ร่วมบรรเลงร่วมกันขับขาน จับมือกันสรรสร้างชาติไทย ด้วยรอยยิ้มหัวใจที่เบิกบาน มุ่งสู่ฝันด้วยกันอย่าหวั่นไหว มือจับมือใจประสานใจ เป็นคนไทยทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีของเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมี พ้องเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีพ้องเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมีพ้องเราคือพี่น้องกัน